สวัสดีครับ ผมตูนครับ กลับมาที่ EP ที่ 6 นะครับ วันนี้เราจะมาทำตรงเมนูของเรานะครับให้มันเสร็จจาก EP ที่แล้วนะครับ เราทำ responsive ในหน้า home page เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บ header นะครับ ซึ่ง header ที่เราจะทำกันวันนี้ก็คือเราจะใส่ animation นะครับ เห็นไหมครับ ที่ hamburger นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนจากขีดขีด3เส้นนะครับ ให้กลายเป็นกากบาทนะครับ แล้วก็ใส่ jQuery เข้าไปแล้วเพื่อ add card toggle card นะครับ โอเค ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงไปดูได้เลยครับ อันนี้ที่ผมเห็นนะครับในส่วนของ header ที่หลายคนทำนะครับ เขาอาจจะใส่เป็น ID เป็นสมมุตินะครับ เป็น desktop header แล้วก็ไปเขียนว่าเป็นเราใช้ตั้งแต่ MD ใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็น display MD block อย่างนี้นะครับ ส่วนของ mobile เนี่ยก็ display none by มันก็จะไม่เห็นนะครับ ส่วนตัว mobile เนี่ยเขาก็เขียน header อีกชุดหนึ่งนะครับ เขียนแยกออกมา เพื่อใช้ในมันจะได้ manage ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นอันนี้ก็เป็น display MD block นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ none ออกไป แบบนี้ อันนี้ก็เป็น mobile design ไปนะครับ มันก็จะเขียนแยกกันก็ได้ อ่ะ งั้นเราลองเขียนแบบแยกกันก่อนก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่า 1 คือเราต้องมีโลโก้นะครับ โลโก้อยู่ชิดซ้ายแล้วก็มีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับเราอาจจะใช้ container นะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็น เดี๋ยวนะครับ มันไม่ยอม auto suggest ให้ผม โอ้ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ได้ row เสร็จ แล้วก็ใช้เป็นคอลัมน์ สมมุติว่า 4 แบบนี้ แล้วเราก็เอาโลโก้มาใส่ นี่โอเค ชัดเจน เรามีโลโก้ แต่ว่า คลาสที่เราเขียนไว้ใน header นะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น desktop อันนี้ นะครับ ไป ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ไปเลย ปึ๊บ โอเค แล้วก็ ตัว desktop เราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า desktop มันไม่ได้ใช้งานตรงนี้นะครับ เราก็ย้ายทั้งก้อนเนี้ย นะครับ ไปที่นี่ก็ได้ มาอยู่ตรงนี้ เพราะเราใช้ใน MD นะครับ ต่อไปส่วน Mobile เราก็มาเขียนแยกไว้นะครับ Mobile Header สมมุติว่าเป็น padding 20 px ก่อน จึ๊บ 20เราก็จะเห็นแล้วว่า Mobile มี padding 20 อาจจะใหญ่ไปครับ 15 กัน โอเค และด้านขวาเราจะให้มีปุ่มนะครับ ด้านขวาเราจะให้มีปุ่มเป็นเอาไว้ toggle นะครับ ผิดที่ ก็เป็นตรงนี้ คอ8นะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น ใช้เป็นอะไรดี เป็น toggle menu เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างในเป็น span อย่างนี้ ลองดูสิ อันนี้เราก็ให้เป็น btn นะ แล้วก็ เราบอกว่าให้ทั้งหมดเนี่ยไปชิดขวา นะครับ เราลองพิมพ์ขึ้นมา เราจะเห็นว่ามันอยู่ด้านขวา ทีนี้ เราอาจจะต้องค่อยๆแกะนะครับตัว CSS นะครับ เราจะให้ span เนี่ยเป็น width นะครับ สูง สัก 50 พิกเซล ดีไหม height 1 พิกเซล แล้วก็ background ผมลองก่อนนะครับ โอ้บิดเยอะไปครับ สัก 10 พอครับ 20 โอเค 20 แบบนี้ เราให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ตัว เส้นทุกเส้นของเรานะครับ ไป toggle menu เราบอกว่าเราจะให้เส้นทุกเส้นเป็นแบบนี้ โอเค จึ๊บ โอเค ขึ้นไหม เส้นทุกเส้น span โอเค มาแล้ว มาแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่า แต่ span ตัวที่1เนี่ย เราไปดู CSS child nt นี่อย่างนี้นะครับ เป็น selector ตัว เราบอกว่า span ตัวที่1 ตัวที่2 ตัวที่3 อะไรอย่างเงี้ยครับ เราบอกว่า and เอาอย่างนี้ก็ได้ span ตัวที่1 position top 2ลองก่อนนะครับ แบตหมด สมมุตินะครับ อาจจะให้ span 1 2 3 4 2 3 4 นี้ span 1สมมติว่าให้เป็น0 span 2ให้เป็น4 4 6 โอ้โหใกล้ไปเยอะเลยครับ 0 8โอเค มันก็จะประมาณนี้นะ อ๋อ โอเค มันต้องเป็น absolute ละ ดูทรง จึ๊บ แล้วก็ตัวอันนี้ต้องเป็น position relative นะครับ โอเค มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ต้อง ชี้ก่อนนะครับ เป็น right นะครับ 0โอเค อันนี้ขอสัก 5 แล้วกัน ลองดูสิใกล้ไหมใกล้ไป 7โอเค ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ให้ประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เขาอยู่อย่างนี้นะครับ มันยังไม่ได้เป็นตัวตรงกลางสักเท่าไหร่นะครับ ยังไม่กลางสักเท่าไหร่ ดังนั้นเดี๋ยวเราจัดให้มัน ให้เขากลางหน่อย ชื่อเขาต้องลงมานะครับ อ่ะ สมมติ margin top 10 โอเค 15 15จะเยอะไป นี่ประมาณนี้ ประมาณ 13โอเค แล้วทีนี้เราบอกว่าถ้าเกิดมี class active เราจะให้เมนูเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าตาหน่อยนะสมมุติว่าไปคลิกแล้ว เมนูเนี้ย active แล้วนะครับ ถ้าเมนูนั้นมีคลาสว่า active นะครับ ให้span 1 2 3 4ปึ๊บนะครับ พวกนี้เนี่ย อันนี้อาจจะต้องใส่ opacity เป็น 1 แล้วก็ transition นะครับ เป็น all 0.3 sec นะครับ โอเค แล้วก็เมื่อ active เนี่ย เราบอกว่าให้อันนี้เป็น opacity 0 2 อันนี้นะครับ 2 อันกลางทิ้งไว้ก่อน 2 อันกลางทิ้งไว้ก่อน โอเค ทีนี้ เราก็ลองใส่นะครับ active เราจะเห็นว่ามันมีเงาหายไปนะครับ เส้นข้างบนข้างล่าง เราต้องอธิบายก่อน ตัวปุ่มเราเนี่ยมีเส้นทั้งหมด 4 เส้น เส้นที่ 1 คือข้างบน เส้นที่ 2 ที่ 3 อยู่ตรงกลาง และเส้นที่ 4 อยู่ข้างล่าง ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำคือให้มัน active พอ active เสร็จเส้นตรงกลางนะครับ 2 อันจะกลายเป็นกากบาทนะครับ แล้วก็เส้นข้างบนข้างล่างก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้เราทำเส้นข้างบนข้างล่างเนี่ยหายไปแล้ว สมมติว่าเรากดว่า active เหลือตรงกลางให้กลายเป็นกากบาทนะครับ เป็น transform ไหม rotate 45 ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเขียนประมาณนี้ เราลองดู ได้ไหมเอ่ย ชึบ นี่ เป็นไง เท่ๆ จึ๊บ โอเคนะครับ เขาก็ไปแล้วกลับมา โอเค ทีนี้ตอนนี้เราได้แค่เมนูใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องทำ list ลงมานะครับ เราก็ไป เอา list ตรง พิมพ์ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ nav นะครับ อาจจะต้องเขียนว่า Mobile nav menu แล้วก็ใส่คลาสไปว่า display md none นะครับ แล้วก็ใส่ ul แล้วก็ใส่ li ใส่ tag a ผมสมมติว่าเรามีแบบนี้อยู่ โอเค ทีนี้เราบอกว่าเมื่อเรากดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่คลาสให้เขาเนาะ ให้มันเป็น active อันที่1นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้ใส่ว่า active ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนที่มันยังไม่ active เนี่ย เขาก็จะยังไม่มีเมนูนะครับ เขาจะยังไม่มีเมนูขึ้นมา ดังนั้นเนี่ย เราไปเขียนต่อนะครับ ถ้าตรงนี้ โดยปกติแล้วให้เขาเป็น display none display none height เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด active ให้ display block Height สมมุติว่าเป็น 100 แล้วก็เราบอก transition all 0.3 แบบนี้ แล้วเราอาจจะเป็นใส่ background ให้เขาหน่อย ลอง background เป็นสมมติว่าเป็น red นะครับ ลองดูว่าแบบเราจะเห็นอะไรไหม นะครับ ตอนนี้นะครับลองใส่ active is active โอเค เมื่อกี้ เอาใหม่ active โอเค มันยืดมาเลยนะครับ เราอาจจะต้อง เพิ่ม opacity อันนี้จาก 0 ก็กลายเป็น 1 โอเค อ่ะ จึ๊บ มาแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ จึ๊บ ทดลองนะครับ ชึบหรือว่าแบบนี้ก็ได้ให้มันยืดยืดหดหดนะครับ ยืดยืดหดหด อันนี้ก็หดนะ โอเค แต่สิ่งที่ผมอยากทำจริงๆแล้วเนี่ย อยากให้มัน active แบบทับนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องเป็น position เนี่ย ให้กลายเป็น absolute นะครับ แล้วก็ width 100% นะครับ แล้วก็ height จริงๆ จะเกิดเป็น 100% ได้ไหมเอ่ย height เป็น 100% ก็ได้นะครับ height เป็น 100% อย่างนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น สมมติ active โอเค จริงๆแล้วถ้าเกิด active เนี่ย เราอาจจะต้อง add อันนึงคือ overflow ตรงนี้ให้เป็น hidden ไปเลย ก็คือเขาจะไม่สามารถ scroll ลงไปดูเนื้อหาได้นะครับ ในตัว card body เนี่ย เดี๋ยวเราบอกว่าเมื่อกดปุ่มนี้ให้ active ปุ่มนี้ให้ active nav แล้วก็ให้ไป add card ให้ body ด้วย อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค โอเค งั้นปรับ CSS ก่อนแล้วกันนะครับ ให้เป็น active นะครับ ตรงนี้ active นะ ก็ไปเซต ดู L li นะครับ อันนี้เป็น UL เป็น margin 0 padding 0 list style เป็น none โอเค padding 15 ชึบ โอเค อ่ะ ไหนลอง เดี๋ยวนะ ไปใส่คลาสนี่มันก่อน โอเค ไม่สวยอ่ะ คงต้อง เต็มไปเลยดีกว่านะครับ RGB ประมาณนี้ แล้วก็ หรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ text color เป็นสีขาวก็อาจจะสวยอีกแบบหนึ่ง นี่ แล้วก็ font size เขาเนี่ยให้เป็นสมมุติว่า 2 em ได้ไหม ลองดูซิ โอ้ใหญ่โตมโหฬารเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ เราลองเอา ของเขามาสิ ชึบ แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค เสร็จ สำหรับ header นะครับ เราก็ต้องฟึบ แล้วก็ เอ๊ะ เมื่อกี้ เห็นอะไรแปลกๆ เดี๋ยวนะฮะ เราอาจจะต้องมี จุ๊บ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  ตรงนี้ absolute ต้อง absolute แต่ต้นนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะเด้งแบบเมื่อกี้ โอเค ถูกต้องละ ครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เราก็ทำตัว header menu ของ Mobile เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับการประกอบกับ jQuery เนี่ย คงต้องต่อกับ EP หน้านะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีกำลังใจ ทำคลิปออกมาต่อไปนะครับ แล้วถ้าเกิดใครต้องการพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือมีติดปัญหาอย่างไรนะครับ สามารถ เขียน push ขึ้นมาใน Git แล้วส่งลิงก์มาให้ดู หรือสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่ามาเขียนในคอมเมนต์หรือทักมาในเพจเลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ